สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตยอดวิวเพลงผู้ชายคนแรกของแอนอรดีนะคะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความว่าขอบคุณ 1 วัน 1 ล้านวิว เพลงผู้ชายคนแรก New Single New Version ทำดนตรีใหม่โดยอาจารย์สวัสดิ์สารคาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจของ FC แอนอรดี ทุกๆคนเป็นอย่างสูงครับ โดยท็อปไลน์ไดมอนด์อยู่แล้ว สุดปังเลยนะคะ เพลงเพราะมากๆเลยซอแอนเสียงใสก้องกังวาน เพลงนี้ปล่อยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมนี้ ตอนนี้ยอดวิวทะลุไปแล้ว1,200,000 กว่าวิวนะคะ คงแรงต่อเนื่องค่ะ ซอคือที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะแม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจปั่นกันต่อไป ได้ 2 ล้านวิวไวๆนะคะ ต่อกันเลยค่ะ อัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนและบอสบอยกันนะคะ วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม ซอแอนมีคิวงานที่โคราชมางานเลี้ยงภายในเป็นงานปิด เมื่อสักครู่ซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานรายวันว่า วันนี้มางานเลี้ยงภายในนครโคราชเกม สนาม 80 พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อีโมจิ love ๆมาให้หนึ่งดวง วันนี้ซอแอนขึ้นเวทีประมาณ 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะแม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจผ่านทางออนไลน์กันได้นะจ๊ะ มาดูคิวงานของใจเกินร้อยกันบ้างค่ะ วันนี้บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยมาที่วัดเทวราชตำบลท่าวัดอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ แม่แม่ FC ท่านใดอยู่แถวขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกมาม่วนหน้าเวทีกันได้นะคะ ใครที่มีฝา M100 อย่าลืมพกพาติดตัวไปด้วยเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีค่ะ ถ้ามาได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้ซอแอนและบอสบอยก็แยกกันทำงานค่ะ ต่างคนต่างก็ไปคนละที่ อีกคนนึงก็ไปโคราช อีกคนนึงก็มาขอนแก่นเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอนอรดีแฟนเพจบอยศิริชัย ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ